ได้หมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ นั่งลงนะคะ นักเรียนดูวันนี้เราจะมาเรียนบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนเรื่องอะไรคะ เรื่องอะไร เรื่องการจำแนกสัตว์นะคะ ทีนี้นักเรียนมาดู อันนี้ถ้าเกิดเราที่เราพิมพ์เข้า จุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่หนึ่งคืออะไร
ระบุประเภทของสัตว์โดยใช้การมีกระดูกสันหลังเป็นเกณฑ์
ดูข้อที่หนึ่งระบุประเภทของสัตว์โดยการใช้กระดูกสันหลังเป็นเกณฑ์ข้อที่สอง
ระบุประเภทของสัตว์โดยใช้การไม่มีกระดูกสันหลังเป็นเกณฑ์
ระบุประเภทของสัตว์โดยการใช้ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ อันที่สามก็คือ เดี๋ยวจะให้ยกตัวอย่างชนิดของสัตว์ ทีนี้มาดู มาตรฐานการเรียนรู้เขาบอกว่าเข้าใจกระบวนการและความสำคัญของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ การเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมที่มีผลต่อสิ่งมีชีวิต ตัวชี้วัดของเราเป็นป .4 ถูกไหมป .4/3 ก็คือการจำแนกสัตว์ ทีนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะเรียนเรามาดูแบบทดสอบก่อนเรียนก่อนเรื่องสัตว์มีกระดูกสันหลัง เดี๋ยวครูถามนักเรียนตอบนะคะ นักเรียนดูข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าสัตว์มีกระดูกสันหลังชนิดใดจัดอยู่ในประเภทปลาทั้งหมด ดูซิข้อไหนจัดอยู่ในประเภทปลาทั้งหมด ข้ออะไร ข้ออะไรคะ ไหนใครว่ากอไก่ยกมือ มีกอไก่คนหนึ่งไหนขอไข่ มีไหมคอควายคอควายงองู ถูก เฉลยอะไร ต้องตอบอะไร มีกระดูกสันหลังกอไก่ใช่ไหมกอไก่ตัดอะไรไปเนี่ย ฮะ
ม้าน้ำ
ถ้าม้าน้ำทำไมม้าน้ำไม่ใช่ ไม่รู้ เดี๋ยวเรามาเฉลยกันทีหลัง ต่อไปข้อสองสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมที่อยู่ในน้ำคือข้อใด
โลมา
อยู่ในน้ำอยู่ในน้ำมีหมึกโลมาหางนกยูงปลาไหล
โลมา
เพื่อนตอบโลมาเป็นส่วนใหญ่มีใครตอบคนอื่นมีไหม มีไหมไหนใครว่าเป็นหมึกมีไหม ไม่มี อะไรที่นักเรียนจะตัดทิ้งก่อนได้เลยหมึกเพราะว่าอะไรหมึกคืออะไร เป็นสัตว์ประเภทไหน ไม่มีกระดูกสันหลังเก่งมาก เดี๋ยวเรามาเฉลยนะคะ ต่อไปข้อ 3 งูและจระเข้เป็นตัวอย่างของสัตว์ประเภทใด เลื้อยคลานมีใครตอบอย่างอื่นไหมมีใครคิดว่าเป็นเลี้ยงลูกด้วยนมมีไหม มีไหมคะ ไม่มีนะ หรือใครว่าเป็นสัตว์ปีก ใช่ไหม ไม่ใช่ ต่อไปข้อที่5ไปข้อที่ 4 ค่ะ กระดูกสันหลังของสัตว์ช่วยทำหน้าที่อะไร กอไก่พยุงให้ร่างกายเป็นรูปร่าง ขอไข่หุ้มเส้นประสาทบริเวณสันหลัง คอควายเป็นแกนของร่างกาย งองูถูกทุกข้อ เพื่อนบอกกอไก่ก็มีงองูก็มีนักเรียนดูกอไก่พยุงให้ร่างกายเป็นรูปร่างอันนี้ใช่ไหมเพื่อนบอกกอไก่ก็มีงองูก็มีนักเรียนดูกอไก่พยุงให้ร่างกายเป็นรูปร่างอันนี้ใช่ไหม ใช่ หุ้มเส้นประสาทบริเวณสันหลังตรงนี้ใช่ไหม ใช่ คอควายเป็นแกนของร่างกายใช่ไหมแกนตรงกลางของเราถูกไหมคะใช่เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกคือข้อ งองู ต่อไปข้อ 5 สัตว์ชนิดใดไม่จัดเป็นสัตว์ปีก อันไหนไม่จัดเป็นสัตว์ปีก ค้างคาวเพราะว่าค้างคาวเป็นอะไร สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ อันนี้โอเคแล้วนะ ต่อไปนักเรียนมาดูการจำแนกสัตว์มีกระดูกสันหลังเราจะแบ่งออกเป็น 5 ประเภทถูกไหมคะประเภทที่ 1 คืออะไร ปลา กลุ่มที่ 2 สัตว์อะไรคะ สัตว์อะไร เลื้อยคลาน 3 สัตว์ ปีก 4 สะเทินน้ำสะเทินบก 5 สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมส่วนสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังเราแบ่งออกเป็น 8 ประเภทถูกไหมคะมีพวกอะไรฟองน้ำหนอนตัวกลมหนอนตัวแบนหมึกกุ้งพวกนี้ถูกไหมที่เป็นหอยแล้วก็อะไรอีก สัตว์ที่มีลำตัวกลวงใช่ไหมคะ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวจะให้นักเรียนทำกิจกรรมโดยเราจะทำ mind mapping หรือแผนผังความคิดเรื่องสัตว์มีกระดูกสันหลังและสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังโดยแต่ละกลุ่มออกแบบเองนะคะเดี๋ยวครูจะแจกกระดาษให้แล้วก็ปากกาให้นักเรียนทำเอง เข้าใจไหมคะ โอเคค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายนิรเทศสุรนาชื่อเล่นชื่อแตมครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพงษ์พัฒน์โภควานิชชื่อเล่นชื่อบีมครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อจริงชื่อวิมลสิริกุลสวัสดิ์ชื่อเล่นชื่อเนเน่ค่ะ สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายนนทกรโพสีทอง ชื่อเล่นชื่ออะตอมครับ วันนี้ขอเสนอกลุ่มสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังและสัตว์มีกระดูกสันหลังครับ
สัตว์มีกระดูกสันหลังครับ มีแบ่งได้ 5 ประเภทครับ 1. สัตว์กลุ่มปลา 2. สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก 3. สัตว์เลื้อยคลาน 4. กลุ่มนก
ขอจบการเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ทีนี้เดี๋ยวเรามาสรุปนะคะ จากที่เพื่อนนำเสนอไป สัตว์เราแบ่งออกเป็นสองประเภทถูกไหมคะ ประเภทที่หนึ่งคือสัตว์อะไร สัตว์ที่
มีกระดูก
สัตว์มีกระดูกสันหลังสองสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง ทีนี้สัตว์มีกระดูกสันหลังเราแบ่งออกเป็นห้าประเภท ประเภทที่หนึ่งคือ ปลาสองสัตว์เลื้อยคลานสามสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกสี่กลุ่มนกหรือสัตว์ปีกห้าก็คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอันนี้เป็นของสัตว์มีกระดูกสันหลังนะคะ ต่อไปไม่มีกระดูกสันหลังแบ่งออกเป็นกี่ประเภทแปดประเภท ประเภทที่หนึ่งคือฟองน้ำซึ่งมันมีลักษณะคล้ายพืชถูกไหม ประเภทที่สองหนอนตัวแบนสามก็คือหนอนตัวกลมสี่สัตว์ที่มีลำตัวกลวงห้าสัตว์ทะเลผิวขรุขระหกสัตว์ที่มีลำตัวเป็นปล้องเจ็ดก็คือหอยและหมึก ส่วนแปดก็คือสัตว์ที่มีขาเป็นข้อ ซึ่งสัตว์ที่มีขาเป็นข้อเนี้ยมันเยอะถูกไหมมันจะแบ่งออกเป็น6ขา8ขา10ขาแล้วก็สัตว์ที่มีขาเป็นจำนวนมากอ่ะทีนี้นักเรียนลองคิดซิสัตว์ที่มีขาเป็นจำนวนมากยกตัวอย่างหนึ่งกิ้งกือถูกไหมตะขาบ
ปูไม่มีขา
ปูมีขาเป็นจำนวนมากเหรอ ปูไม่ได้มีขาเป็นจำนวนมาก ปูมีขากี่ขา10ถูกไหมฝั่งละห้าใช่ปะรวมก้ามมันด้วยใช่ไหมคะ ใช่ไหม ใช่อ่ะทีนี้ชั่วโมงนี้เราเอาไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้า ขอบคุณค่ะ